บ้าไปแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับสำหรับสายฟรีที่จะได้ครอบครอง skin ระดับ Legendary ที่จะได้รับโดยการ login เพียงแค่ 7 วันเท่านั้นครับ แต่ว่าผมติดอยู่อย่างหนึ่งได้ไหมทำไมไม่ buff หรือเปลี่ยนเป็นปืนอื่นได้ไหมครับ GM ผมขอร้องปืนนี้มันเบาเกินครับ แต่ถ้าใครเป็นสายฟรีที่ชอบเล่น M4A1 เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าก็น่าจะถูกใจมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากอยากหันมาเป็นสายเติมบ้างแล้วเราก็อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko ช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกงไม่โยนไม่คามุยและที่สำคัญเลยนะครับจดทะเบียนบริษัทเชื่อถือได้ปลอดภัย 100%สนใจเติมเกมทักที่ Facebook Junebiko ช็อปหรือ add Line Junebiko ช็อปได้เลยครับ ในกิจกรรม login ได้รับของฟรีเนี่ยก็จะมีสิ้นสุดถึงวันที่ 15 เลยนะครับ วันที่ 7 เราก็จะได้ M4A1 ในส่วนของวันที่ 15 นะครับ ก็จะได้เป็น skin อีธาน Legendary Codebreaker ครับโอ้บอกเลยเฟี้ยวๆเลย skin นี้ login ได้ skin ปืนมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาแต่งกันสักหน่อยเดิมๆนี่น่าจะไม่ไหวนะครับสำหรับ M4A1 ชิ้นแรกเลยครับปากกระบอกปืนเนี่ยใช้ compen ลด recoil นะครับจะได้ความนิ่ง ในส่วนของลำกล้องเนี่ยใช้ลำกล้องยาวนะครับ grip มือเพิ่มความยาวครับ เน้นความนิ่งไว้ก่อน M4 เนี่ยทั้งที่เป็นปืนนิ่งนะ แต่เราก็ต้องแต่งนิ่งฮะ scope เนี่ยแล้วแต่ความถนัดเลยนะครับพานท้ายไวเปอร์ยืดได้นะครับ ก็ใส่เน้นนิ่งไปเลยครับ หวังว่าของแต่งทั้ง 5 ชิ้นนี้น่าจะช่วยเราได้ไม่มากก็น้อยสำหรับปืน M4 ครับ เฮ้ย โอ้โห ไม่น็อกจริงดิ เหลือเท่าไหร่เนี่ยเลือดเขาเนี่ย โอ้โห เหลือ4ปืนคือแบบอีกนิดเดียวเองนะครับผม ถ้ามันยิงฟรีอ่ะมันได้อยู่ไง เฮ้ย โอ้โห ไม่น็อก คือแบบเปิดก่อนนะโดนสกาสวน <laughs> หลังจากที่ได้ไปลองเล่นมาครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวแน่นอนครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับสำหรับ M4A1 นะครับ ก่อนหน้านี้คือผมแต่งไม่ได้นิ่งนะ แล้วผมก็ไปแต่งนิ่งครับ แล้วก็พยายามมายิงให้โดนหัวเท่านั้นนะครับหากว่าเรายิงโดนตัวเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยจะจัดครับ โดนสวนง่ายมากเลยนะครับสำหรับ M4A1 หากงี้แล้วผมว่าผมก็คงต้องหาตัวช่วยแล้วล่ะครับ ขอเล่นคู่ SMG MP5 เลยแล้วกันนะครับ ถ้าระยะใกล้ๆเนี่ยผมว่าผมก็คงต้องใช้ MP5 อย่างเดียวแล้วล่ะ น่าจะไม่ไหวครับ เนี่ย โอเค โอ้โห ยังน็อกอยู่นะ เฮ้ย เบามาก <laughs> แต่มาทางนี้เลยครับ น่าจะยังไม่หมดนะ เพราะเมื่อกี้เนี่ย เจ็บๆเลย อู้ สวยครับ โอ้โห วงช่วยผม เฮ้ย ต้องเหลืออีกตัวดิ เนี่ยผมว่าอยู่ใกล้ๆ นี่ไง เรียบร้อยฮะโอ้โหแต่ยิงนานอยู่นะคือพยายามยิงหัวแบบสุดชีวิตเลยฮะ คือเมื่อกี้ถ้าเลือดเขาเต็มเนี่ยผมว่าผมก็น่าจะไม่รอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการยิงในระยะไกลที่ผมบอกว่าให้พยายามยิงหัวไว้เนี่ยเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เรายิงน็อกได้ง่ายมากๆเลยครับ เนี่ย นี่เขาวิ่งมาแอบนะฮะเฮ้ยแต่มันไกลประมาณนี้มันยิงน็อกได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าต้องแบบยิงหัวนิดนึง ชุบตัวเองหรือเปล่าตัวนี้ เฮ้ย มีตัวนะฮะ สวยครับโอ้โหเกือบไม่น็อกนะ คือแบบถ้าไม่ยิงหัวนี้ลำบากจริงๆนะครับปืนนี้ เหมือนจะมีตรงนี้อีกข้างหน้า เดี๋ยวเราต้อง loadout ก่อนนะครับเผื่อพลาดผมก็จะเกิดมาแล้วก็มาเก็บ loadout แล้วก็เล่นต่อเลยครับ น่าจะอยู่ตึกส้มด้านหน้าเรา ข้างหลังด้วยเหรอ เฮ้ย สวยฮะ เดี๋ยวต้องไปซ้ำเลยนะครับ เฮ้ยแต่ยิงหัวน็อกไว้อยู่ เฮ้ย สวยครับโอ้โห MP5 ระยะใกล้นี่คือไว้ใจได้เอ้ยมีอีกนี่มา เดี๋ยว เอ้ยผมว่าเราดักได้นะ รอดยากครับแบบนี้ เรียบร้อยถ้าบ้านนี้ก็ เวลาขึ้นมาถ้ามีตัวตามมานะเราก็ดักตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นมายิงด้านบนแล้วกันนะครับมีตัวไหม เนี่ย สวยฮะ อุ้ย มา เกิดใหม่นะครับรัน เรียบร้อยฮะโอ้โหสไลด์แบบนี้ ดับเลยรอดยากครับบอกเลย เฮ้ย ยิงหัวได้นะ โอ้โหเบาแต่ถ้าโดนหัวมันก็ได้อยู่ <laughs> โอเคเหมือนจะเริ่มเข้ามือเลยนะครับช่วง4ตาแรกเนี่ยโอ้โหยิงไม่ค่อยจะโดนหัวเลยครับ เยอะมากเลยนะเนี่ยด้านหน้าเราเนี่ยโอ้โหเอาตรงนี้เลยเฮ้ย MP5 อะ เรียบร้อยครับโอ้โหโหดมากปืนนี้คือโหดจริง เล่นคู่กับปืนแบบว่าสุดเบาอย่าง MP4 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะทุกคนเวลาอยู่นอกวงอย่าใช้ Beetle Drone นะครับมันจะใช้ไม่ได้นะ เนี่ย เรียบร้อยด้านซ้ายครับ สวย เฮ้ยมีอีกดิ ไง อุ้ยเยอะเนี่ย เอ้ายังไม่หมดนี่ว่า สวยครับนี่ผมแต่งยิงเอวมาด้วยเอ้ย อ๋อตัวน็อกเหรอนึกว่าเสียงเท้าตัวใหม่นะเอ้ย โอ้โหหลบหลังป้ายด้วยไงตัวเนี้ย เสียงปืนนะ ด้านซ้าย เรียบร้อยอุ้ย อุ้ย โอ้โห บ้าเอ้ยมาอย่างนี้ใครจะไปไหวแล้วครับถือว่า MP5 ก็ช่วยให้เรารอดจากสถานการณ์ที่แย่พวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับถ้าหากว่าเป็น M4 ระยะใกล้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะไปตั้งแต่2ตัวแรกแล้วนะครับเพื่อใครยังไม่สะใจเดี๋ยวผมจะเล่น M4 ระยะใกล้ๆให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเล่นแล้วลำบากขนาดไหนเล่นได้ครับแต่โคตรลำบากเลยไปดูกันนะ นี่ไงผมว่าแล้ว สวย มีอีกปะ เฮ้ย โอ้ อะไรวะ เดี๋ยว มุดดินเฉยเลยครับเดี๋ยวเราซ้ำเลยอุ้ย เออ โอ้โห ตัวเดียวฮะ นิดเดียว โอ้เรียบร้อยน็อกวงนะครับตัวนี้ โอ้โหเกือบไม่รอดผมรอดมาได้ยังไงเนี่ยเอ้ย เหมือนผมเห็นด้านซ้าย ใช่ไหมผมรีเลือดก่อน เนี่ย อือหือ กี่ตัว สวยอะบังอาจมาร้ายกันได้ไงเนี่ย คือเมื่อกี้คือ M4 ครับยิงไปแล้วเบาเกินรีบเปลี่ยนปืนมา MP5 ทันที <laughs> ขนาดเป็นระยะใกล้ๆนะครับเขาเป็นเกาะทองด้วยน่าจะ2แม็กเต็มที่ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า สวยครับโอ้กำลังปิดฉากเลย หมดแล้วไหมเดี๋ยวผมชุบเลยแล้วกันนะครับ อุ้ย เล่นกันอย่างนี้ เฮ้ย MP5 เลยครับ เจ็บมาก สวย โอเคเดี๋ยวเราซ้ำเลยนะครับ คือแบบถ้าใกล้ๆผมจำเป็นต้องหยิบ MP5 จริงๆนะ ชุบเพื่อนก่อนดีกว่าครับ ธนูเอาธนูมายิงกันเลยเหรอเกินไป สวยครับโอ้โหเกือบ ให้ไวเลยครับตอนนี้ เฮ้ยแต่ได้อยู่ครับรอดแล้ว โหยังโล่งเลยนะ อ๋อเพื่อนค้ำไม่อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวผมขอมาปั๊มยาก่อนแล้วกัน skill คือ cooldown ไม่ทันนะเมื่อกี้นี้ก็คือเกือบร่วงนะครับถ้าไม่ใช้ MP5 เนี่ยน่าจะไม่รอดนะเดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับโหตังเยอะมากเลย เดี๋ยวจะไปเรียก loadout ให้เขาด้วยแล้วกันนะครับ น่าจะในบ้านนี้ ป้อมปืนเขาอะ อุ้ย โอ้โหเกือบไม่น็อกนะ เนี่ย เอ้า เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว <laughs> โดน skill โวมานะครับยิงเพื่อนแบบเต็ม max เลย มันจะอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยว ซ้ำเลย เนี่ย สวยอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยอะหมดเลยหรือเปล่า ชุบตัวเอง สวยครับ มันต้อง MP5 ครับ M4 นี่คือเอาไปยิงกลางๆไกลๆก็พอครับ MP5 นี่แหละใกล้ๆนี่แหละสุดแล้วเอามาคู่กับ M4 เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะเลยนี่คงเป็นนิยามของคำว่า skin ยังสวยปืนยังกากก็นี่แหละครับตรงคอนเซปต์ของ M4A1 ที่แจกมาเลยครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปยาวเลยแล้วกันนะครับเอาอีกสักหน่อยเมื่อวานไปเล่นมาแล้วคลิปเยอะมากๆเลยถ้าให้เป็นคลิปหน้าก็น่าจะไม่เหมาะเดี๋ยวยัดมาทีเดียวเลยแล้วกันนะครับไปชมเกมต่อไปเลยครับ เฮ้ยเสียงใกล้นี่ว่ะ สวยโอ้โหอันนี้คือแบบน็อกอย่างไวเลยครับ ปืนแก๊กซิกผมว่ามันน่าเล่นนะเป็นปืนที่ลั่นไวมากเลยบนหัวอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมขอ reload ก่อนแล้วกันนะครับ ไป น็อกหนึ่งครับหัวเน้นๆด้านล่างอีกนะ เนี่ย เต็มมุมนี้ เราซ้ำเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอ้ย ต้องเอาตัวนี้ก่อนละ เรียบร้อยอ่ะอู้ดูดิแก๊กซิกน่าเล่นมากเลยอ่ะถ้าระวังเป้าไว้ที่หัวคือมันน็อกไวอยู่นะปืนเนี้ย ไปอ่ะเราเป็นกองโจรภารกิจลับนิดนึง ต้องไปด้านหลังของเขา เดี๋ยวนะโอเค เอ้าไปไหนอ๋อนี่ไง หัวโผล่นิดนึงอุ้ย อีกตัวหนึ่งอะ เรียบร้อยครับด้านหลัง นิดนึง <laughs> โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้เลยนะหัวอุ้ย เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ไม่ตามแล้วแล้วกันนะครับคือมันยิงไม่ได้ไงผมก็เลยแบบไม่ยิงแล้ว หายไปแล้วอะ ข้างในปะ เฮ้ย โอ้โหเนียนเลยนะ เขาใช้ลูกซองด้วยนะครับถ้าเจอลูกซองอ่ะเราก็สไลด์ออกมาห่างๆเลยแล้วกันเพราะว่าไม่งั้นบางคนเขาแบบแม่นๆอย่างเงี้ยเอ้ย โอ้โหน็อกเกี้ยงไวอะ M4 จริงไหมเนี่ย เกิดใหม่นะเรา อย่างเบา <laughs> อย่างเบา reload ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย เรียบร้อยมีอีกตัวนะ นิดเดียว นี่เป็นไง M4 นัดเดียวน็อก <laughs> นัดเดียวร่วงเลย นี่ไงผมว่าแล้ว นึกว่ามีคนช่วยยิงที่ไหนได้ศัตรูนี่เอง อยู่ตรงเมืองข้างล่างเรานะครับ2ตัว เอ้ยน่าจะ3แล้วล่ะ ไม่2ก็3มาเนี่ยเกิดใหม่ด้วยอ่ะเอ้ยผมเจอละ นี่ไง คือแบบว่างัดหัวเลยครับ M4 เราต้องงัดจริงๆนะ ข้างล่างหรือเปล่า ผมขึ้นมาด้านบนดีกว่า MP5 ดีกว่าทุกคนชัวร์กว่านี่ไง เจ๊ สไลด์ครับ เรียบร้อยอะคือไม่หันมายิงเลยเหรอ ตรงนี้ปะ UV ไปแล้วอะ บนหัว เฮ้ย สวยครับเบานะแต่ยิงหัวได้อยู่เกิดใหม่ด้วยตรงนี้ เดี๋ยว ซ้ำเลยแล้วกัน อยู่ข้างบนเหรอมันขึ้นได้อยู่มั้งตรงเนี้ย ไปเฮ้ย สวยฮะลูกซองอีกแล้ว ซ้ำเลยแล้วกันเฮ้ยมีตัว มา เขาจะสแนปยิงผมนะครับแต่ว่า MP5 มันไวกว่านะครับมันก็เลยเฮ้ยข้างบนเหรอ ใครชุบอ๋อเพื่อนเราชุบเฮ้ยแต่นี่มีเสียงปืน ก่อนเราจะชาร์จครับเดี๋ยวเราต้องเตรียมความพร้อมก่อนนะทุกคนขอยืน reload ก่อน <laughs> skill ไปเลยฮะ โอ้โหยังจะชุบทันอีก เนี่ยซ้ำแม่งเลย ชุบได้2คนเลยมั้งนี่ไง เมื่อกี้เห็นกด2ทีเลยมา ผม skill รอแล้วอ่ะ มี first aid นะครับผมอ่ะ ด้านล่างปะ เนี่ย เรียบร้อยฮะอีกตัวหนึ่ง ข้างล่างเหรอ เฮ้ย เออ ซ้ายมือ สวยฮะมีเกิดใหม่อีกแล้ว ไม่โดนนะครับระเบิดไปเลย ด้านหลังหมดหรือยังเอ่ย เฮ้ยโดนระเบิดด้วยโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับด้านหลังเราเนี่ยผมเจอแล้ว เออโอ้โหเพื่อนยิงไปฮะตัวนี้เฮ้ยตอนนี้คือแบบ MP5 คือแบบยิงแบบช่วย M4 ผมได้เยอะเลยนะเอาจริงๆคือแบบ M4 นี่แบบเหมือนเก็บงานอย่างเงี้ยคอยเปิดอะไรเงี้ยดูดิ30 kill เลยครับยังคงคอนเซปต์เดิมครับ skin อย่างสวยปืนอย่างกากตามนั้นคือจบ <laughs> ก็ต้องบอกงี้ว่ามันเล่นได้ครับแต่ว่าเล่นยากมากหรือว่าเราจะใช้แบบผมก็ได้นะคือเราจะใช้ MP5 คู่กับ M4 หรือลูกซองคู่กับ M4 แล้วแต่เราถนัดเลยหรือว่าจะใช้ M4 อย่างเดียวแต่คือปืนมันเนี่ยเวลาสู้กับสกาหรือว่า AK เนี่ยสู้ค่อนข้างยากมากครับหรือแม้กระทั่งเวลาเราเจอ MP5 เนี่ยคือมันสู้แทบไม่ได้เลยนะ ต้องแบบยิงหัวเปิดก่อนอะไรเงี้ยถึงจะแบบสู้ได้นะครับหรือไม่ก็ยิงไกลๆโอเคครับโดยรวมก็ต้องบอกว่าเป็น skin ที่สวยและคุ้มนะครับแต่ไม่ค่อยดีตรงปืนสักเท่าไหร่นะครับปืนอาจจะไม่ค่อยได้ดีมากนะครับคือของฟรีอ่ะทุกคนคิดดูดิได้ขนาดเนี้ยก็ไม่รู้จะคุ้มขนาดไหนแล้วนะก็ต้องบอกเลยว่าทีมงานเขาใจดีจริงๆครับเห็นแล้วอยากได้ ลืมบอกหรือเปล่าครับว่าไม่อยากได้ M4 เซลอีกแล้ว <laughs> ติดเซลนะสกาเนี่ยก็เสียไปค่อนข้างเยอะเลยครับผมนี่ก็คือเหมาไปเลยนะแต่ M4 นี่ก็ได้มาฟรีๆครับคลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวมากๆเลยปกติเนี่ยผมจะไม่ทำคลิปยาวขนาดนี้นะครับก็จะแค่เกมเดียวก็จบแล้วนะโอเคครับแล้วผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Big Boss ด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะครับเอ้ยแต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะครับกาชาอาวุธใหม่เนี่ยก็เข้ามาอีกแล้วครับบอกเลยว่าเท่จัดๆเป็นขวานน้ำแข็งคือแบบเห็นแล้วหนาวเลยครับอันนี้ถ้าใครที่สนใจอยากจะเติมหรือว่าอยากจะจัดเนี่ยผมก็คงต้องขอฝากร้าน Junebiko ช็อปด้วยนะครับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแบบจริงๆแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ